มึงขาดอาจารย์ครับไปไว้แล้วครับ
หืม
ไงลุงเหลาเห็นลุงเหลากันเนี่ยนี่กูว่าแล้วใช่ป่ะ ไปวะล่ะ มันถือตัวมันถือนะ
ถือมันงัดกับตอกับเบิ่งอยู่
แม่นบ่
กับรถไถตำตอกันมันก็ไปงัดเลยนะ
โอ้ กำลังในสิบไร่นะครับเบิ่งเขียวขาดนี่ไปทางเขาเบิดเลยนะ มันคุ้นพอดีเนาะ
สมองเรา
เจียมก่อน นี่ดัดไปผมจะไปตัวล่างหมดแล้ว ผ่านมาอาจารย์ขาดนี่ เบิ่งห้อยเชื่อมครับดาบไว้เบิ่งเอาเด้อฝีมือโอ้ยซ้ำนี่เขาก็เอิ้นเชื่อม
ปานนั้นคุยของของใส่เสื่อมบ่ดี
เบิ่งเพิ่นเชื่อมนี่ ก็ตั้งเอากาวฮ้อนแปะโลดเบิ่งเฮ็ดนี่ เอานี่แม่ให้เบิ่งห้อยเชื่อมแม่นี่แม่ ซ้ำนี่กับซ้ำนี่นี่แม่ ไล่ข้างก็บ่มี โอ้ยอย่าว่าติเถอะเว้ย ติอีหลีนั่นแหละ เชื่อมก็โอ้ยันตะลุดหมดเชื่อม มึงแปะหน้าแปะเทิงซื่อๆแม่โอ้ย
บ่พ้นฝีมืออาจารย์อีกแล้ว
เออคันมันง้อมันก็ธรรมชาติอันนี้แพ้หลุดมันได้ไล่เชื่อมใหม่เบิดพุ่นนี่เกิด
ได้เกี่ยวเลย
โอ้ย ยากอาจารย์อีกเด้อบัดนี้ เฮ็ดให้อาจารย์ขัดใจนี่ทั้งสาปทั้งเสียงเลยบัดนี้ จูบ่เป็นสุขเลยนี่
ถอดแบตกันเท่าไหร่ถอดแบตกัน
ถอดให้หยังบ่ต้องถอดดอกแต่ฟังเสียงมันโป๊ะ
เปี้ย
บ่เป็นหยังดอก
เบอร์สิบ กุญแจคู่ประตามันก็บอกมันก็บอกเป็นเบอร์สิบสามใช่ไหมอื่น
เอากับเบอร์สิบหมู่รถไถนั่น
บอกขั้นหน่อยไปเบอร์
มันลักเปลี่ยนมาบ่เนาะ พอใจว่าอาจารย์ขาดนี่ฮะ
ตายตัวกุญแจไปใส่ ฮะ
พอใจว่าขาดนี่
ว่าเป็นยังไงหรอกครับเดี๋ยวเทสได้เบิดของคน
อืม ระวังตัวเด้อดาบสไว้ ไอ้เบิ่งกลไกครับเฮ็ดเอาเองก็ได้ครับนี่ กะบ่ได้ยาก
ไอ้เบอร์สิบยังมีบ่
สิบเห็นบ่ซั่ง ผู้เฮ็ดก็อยู่หน้ามอไซค์
อยู่
ฝนตกก็ไปไถนาตากฝนมาเด้อาจารย์นี่บ่ธรรมดาเลยครับ
ตกฟ้าเขาจะปลูกมัน
อันนี้ขอคอมเมนต์นิดหน่อยนะครับเอ่อ เฮ็ดหยังกับเบิ่งคนใส่งานนะครับ อู้แต้มแหม
เอาสายไฟอยู่ไหน
อิหยังปูน อาจารย์ย่างจนจอยไปล่ะ
รถเกี่ยวมาที่ไหน
กะนิดเดียวครับบ่ได้เป็นหยังหลายครับ แต่ว่าก็สิได้ไล่ห้อยเชื่อมใหม่เบิดครับ
ตัวใดดินวะ
อิหยัง
ตัวใดดิน
มักตัวใดได้เบิด เบิ่งเบิ่งมันหาแนวขีบบ่ได้ <laughs> ธรรมดาเด้อาจารย์ กับรถก็เก่งกับผีก็เก่งครับกับคนนี่ก็เก่งครับตัวครับ
ไม่ใช่ตัวไปแล้วเออ
เบิ่งอยู่นี่บ่มีความจริงจักอย่างครับตัวอย่างเดียวครับอาจารย์ เบิ่งแต่สายตาก็รู้แล้ว
ร้อยหนึ่งก็พอแล้ว
พูดอย่ามองอย่างนั้น มีเสียขันยาวใส่ในเขาบ่เดี๋ยวนี้
ตรงนี้
บ่มีเลยแม่นบ่ เอฟ ซี ครับมักลายสก๊อตหรือลายหยังเขาสิส่งมาให้ เอฟ ซี ว่า เห็นเด้อครับ เอา <laughs> ตื่นตื่น อย่าหลับตาแม่นล่ะมันสิบ่แข็ง คันหลับตาเนี่ยมันเชื่อมบ่อยู่ตัว โอ้ย มาแต้มทั้งผีก่อน โอ้ย
อย่าไฟมันแห้งเลยวะ
อยู่บ่อยู่ไปดิ โอ้ยลวด หนึ่งจุดหก ยังไงมันติดอยู่ อ้าวอยู่แล้วเห็นบ่น่ะ เอ้าผ่าน เร่งขึ้นอีก ฝีมือท่านอาจารย์
เออ
เอ้าหมู่นั้นมาตอนนี้
พูดเลย
โอ้ แสดงว่าแล้วแต่เว้นมันฝนห่ำหมู่นี่
ผมมีแว่นตาบ่เดี๋ยวนี้โอ้ยเห็นแบบมันโพด
นี่ครับมึงเชื่อมเก่งซ้ำไหนครับนี่ ตา
เฮ้ย
<laughs> โอ้ย
อีหยังวะ เย้ มันบ่มีแว่นตาเนี่ยไม่เห็น
มันแม่นดอกมึงไม่ได้ขี่ โป๊แต่ขี่ใส่กัน
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
เรื่องคาดนี่คาดดีครับ อัน อยากตีแต่ห้อยเชื่อมเนี่ยนะครับเชื่อมน้อยโพด เพราะว่า ช่วงที่มันต้องแข็งแรงครับมันต้องไปปะทะกับดินครับ
บ่อยู่ให้เตะบัด
มีติ โอ้เชื่อมไหม อุ้ยหลับตาใส่เลยครับมามันสวดมนต์ แตกแตกเบิดคู่เขียวเลยครับแพ้เชื่อม อุ้ยหลับตา ก็จะให้ลูกเขา
ตายแล้วนอกกูมื้อแลง
น้องมือแรกของใครครับ อาแว่นใส่ไปเผาผีกับบ่ใส่มาแว่นหากินอยู่ของกัน
เออเออ จะมีเหล็กอันนั้นมาเดินหมองนี้บ่วะบ่ให้มันงอ
เป็นบ้าบ่ ยังไม่เดินหาอย่าง
บ่เดินจากถ้าตีนมันนะหน่อยเดียว
บ่ได้ มันก็ก่อหญ้าเนาะ
เป็นหยัง ก็อยากให้มันลอยขึ้นมาแล้วเนาะ
เอา สิไปสลัดพวกเขาเนี่ย ที่จริงมันอาจจะเดินต่ำกว่านี้เด้ เนาะ ต่ำกว่านี้ลงไปจักหน่อยหนึ่งนะ
เอ้า
เพราะว่าช่วงนี้ ก่อขี้ดินมันก็งอแล่นไปเนาะก็บางงอเบิด เอาแม่มันเล็กนิ้วว่าไปใส่ เบิ่งตาพี่น้องเอา เบิ่งที่มันรับตาเป็นตาหัวแล้วเบิ่งนี่เบิ่งมึงเงียนตา
เออ มันคักมันแน่
เฮ้อ
ผู้ใด
อุ้ยเจมีฝรั่งมาจ่ายค่าไถนา
เออ
อันตอนเรียนบ่ได้ตั้งใจบัดนี้เนี่ย เบิ่งเชื่อมนะตั้งใจครับ
เรียนส่งครูซื่อหรอก เออเออเออฮ้อน เอ้ยจักสิเบิ่งอีหยังเนาะเว้ยแต่ละมื้อก็ได้ จะเบิ่งอย่าอายแล้วนี่มันแก่เสียแล้วฮ้อนก็ฮ้อน
แก้เสียออกแก้เสียออก
นี่แม่เขาเอาเงินมาจ่ายสัปเหร่อมึงนี่แม่
เนี่ย
ออกรถไถมาแป๊บเดียวแม่เบิ่งว่ามันหาเงินได้ไหมพี่น้อง นี่แม่
งานเดียวอะไรงานเดียวเดี๋ยวไปโซ่เขาอายเขา
เขาเอาเงินมาจ่ายค่ะนั่นค่ะเขามาจ่ายค่าไถนาสัปเหร่อ งานเขาอังแห้งไหมน้องเอ้ยนี่แม่
ได้ค่าข้ามที่
จะไปอยู่
เอ้า
แล้ว
เอาเงินมาจ่ายบางหันถ้าจะได้ใส่เบิร์ดหาคนมาซอยใส่เลยนี่ แล้วโทษ
หาแข่งรถน้องนุ่นวะแข่งกับน้องนุ่นว่าหาเงินน่ะ
พูด
บุกเบิก
วิธีเชื่อมนะ
แว่นตากับบ่มีเอาข่อยมาขาคักๆเลยพี่หน่อยเอ้ยมือนี่
ต้อง
มือแรกนี่มืออื่นขึ้นไปไปเฮ็ดงานหรอก
ต้อง ต้องมื่นตาใส่กล่องเลยครับบุญนะ บุ้ยมึงมันหลับ
เออห้อยขี้เข็บพร้อม
มาถึงเก้าพัน
เมื่อวานเขาเอาเงินมาจ่ายค่าถมดินครับ เส้นไปประมาณปีครึ่งแล้วครับ
ปีครึ่ง
ผู้ใดผู้ใด
ขายหมา
เงิน
เอามาจ่ายเลย
เดี๋ยวหกพัน
เยอะ
เงินสี่หมื่นห้าบ่ทันจ่ายเพราะหมื่นอยู่ <laughs> ค่าถมดิน
ก็ถึงเลขกับประเด็นอันนี้ดอกก็มีดีใจก็ถึงเลขอีกว่า
บอกไปยังขึ้นมาจ่ายหน่อยแต่ว่า
ฮะ
ดีสดีแล้วล้างเอามาจ่าย
ดีแล้วเขายังคือพอห้องไง
เฮา เฮาว่ามันเฮาถูกเลขไหมขนาดเขาใส่หนี้ได้น่ะ ความรู้สึกแบบซ้ำถูกเลขเลยแหมพี่น้องเอ้ย
ซื้ออีหยังมากินหลดเนาะมื้อแรก
มาเบียดอีก
มื้อแรกจะไปซื้ออีหยังมาย่างกินเนาะพี่น้องเอ้ยได้เงินหกพันมา กินอีหยัง
ไปจำหมูมาหันหวะ
มากินแล้วโอ้
อู้ยแต่เงินไถนาเฮาก็กินบ่เบิดแล้วบ่ต้องไปเงินถมนั่น
เออว่ะ
เงินไถนานี่เฮาก็กินหากออกแล้ว มันเป็นโมเมนต์อิหยังแบบที่ ว่ามันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็บ่ดีใจซ้ำ
ฝั่งก็ไปหาหมอมึงหนึ่ง
เขาเอาเงินมาให้
ยาเด้อวะ
ได้ยัง
หน้ามันออก
ออกลูกบ่ มันหอดเดียนมันหรอบ่
เดือนหนาคุณ ตัดมาแต่อันนี้มึงเลยภาพไป ทุลินคุณ น้ำเดินน้ำเดิน
ต่อแขนต่อขาดุมันจังซั่นล่ะ
ย่อยได้ไปเฝ้าก็ถอนกัน
ไปต่อแขนต่อขาดุ
เมื่อยเว้ย
มันซ้ำเลย แกซ้ำให้เส้นผมมันคู่กันพี่น้องเอ้ยแต่สงสารเนี่ยมึง รับตาใส่เบิ่งเอ้า
เอ้ย
ทีมตัวทีบแล้วมันล่อเจ้าของก็มาเหยียบยางหัว
ไอ้ยาวะ
รถไฟบ่มีปัญหา
ยืมเชื่อมได้วะขอเชื่อมเลย มาสิต้องเชื่อมเบิ่งเทื่อนึง
เอ้า เล็กใหญ่กว่านี้เสียงรถ ตายแล้วเนาะแรงนอนบ่ได้เนาะ โอ้มันตกที่ตีนกันว่ะ
อืม
แต่ใส่ถุงเท้าแล้วจะได้เอาจะบ่ใหม่
ได้ยักไรครับมื้อนี้
ยี่สิบเลย
ยี่สิบไร่ครับ เงินที่ใส่บ่เบิดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเสือก็ใหม่
หาเงินมือละหาหกพัน
เสือยังแต่แพงอยู่
ไปใส่ใส่
นี่นี่นี่อย่ามาเสือเสือมันสิใหม่ บ่ได้ห่วงคนดอกย่านเสือเปื้อน
แน่ แต่ว่ามันเนี่ยมาเห็น
นี่ครับ
แต้มหาตัวนี้
เขาก็ไล่ขึ้นเทิงดอกเจ้าของมันไล่ลงปันน้ำไหลขี่มันก็ไหลมาห้องก่อนแล้วเนาะ
เอ๊ะ มันบ่เซียนพวกนั้นอายุเสียมนี่ก็เซียนแล้ว
อืมตะกี้เห็นยังกิน
นี่นี่นี่มูไหลมูไหลคือเทิงนี่เห็นบ่มันสิอยู่แต่มันจะใส่
อืม
เดี๋ยวก็จะทดสอบจากเทิงขึ้นไปล่างให้
ตะกี้เห็นยังกิน
ตะกี้ก็ ขายบักพร้าว
เขาเผา ขึ้นมะพร้าวขายครับตะกี้
อือสวัสดว่ะ
อืมเล็บยางหนา
ขึ้นเทียบยากเลย
เอาทำนี่นะครับคาดไล่เชื่อมก็อีกจะสามหมื่นหมดแล้วจังสิแล้ว
ยักษ์สิเบิ่งอย่าง เอฟ ซี กันเลย
มื่นกะ เดี๋ยวสิรีวิวตาสัปเหร่อครับที่ซึ่งน้ำหูน้ำตาครับมือเลี้ยงนี่ก็บ่ได้นอน
อันนี้เขาเอิ้นตาเทียบบ่แม่นหรอก
โอ้ตาเทียบ เบิ่งตาครับรับกับซ้ำบ่รับ
เอารับไปตาหนึ่งมื่นตาหนึ่งก็ได้ตัวมันเจ็บตาหนึ่งเขาก็ใส่ตาหนึ่งก็ได้ ไม่อยากเลย
หนานี่นายบ่พ่อกอก สิแตกหลายจนใครยินบ่
เออ ติดสีป่ะมันเสียงอย่าง เยอะ นี่เราซ้ำนี่ละ ฟังก็ต้องเทียมเนาะเทียมทางเดียว
เอาซ้ำนี่ เอาแล้วแต่อาจารย์โอ้ขี่ได้เว้ยเบิ่งขาดไหม ดำปื้อปื้ออยู่
ดูถูก
ลุงเหลาเบิ่งเอาเด้อลุงเหลามือมันเด้ออย่ากั้นเด้อลุงเหลาเบิ่งแล้ว อย่าเย้ยมัน
หามหัวนะอย่า หามหัวนะ
กันลุงเหลาหัวบักเกอมันเสกเลยนี่รอจัดงานทันทีเลยนี่ห้ามเย้ย ห้ามด่านำ
เจ้าได้เสียไอ้รถเคยเสียบ่เดี๋ยวก็เสียให้เจ้าเสีย เจ้ายานรถ
สัปเหร่อถึงผีหลอกมาแล้ว <laughs> สัปเหร่อ เอาซ้ำนี่นะครับอยู่ดีมีแห้งครับสำบายดี